ดราม่าเดือด เฌอเอมไม่ยอมดูดวง ด้านณวัฒน์ไหลไล่ยาวสั่งสอน กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงอีกแล้วสำหรับเวทีประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม หลังจากเฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ มิสแกรนด์ลำพูน ได้ปฏิเสธกิจกรรมดูดวง โดยบอกว่าตนเองลำบากใจเพราะนับถือศาสนาคริสต์และขอให้น้องสาวขึ้นมาทำกิจกรรมแทน ซึ่งทางณวัฒน์ได้บอกว่าตนเองและเพื่อนก็เป็นคริสต์หมด แต่จะสอนว่าการอยู่ร่วมกันในสังคม มันคือความหลากหลาย การยึดติดในสิ่งบางสิ่งจะเป็นอุปสรรคของเรา พี่ดูดวงให้ตอนนี้ได้เลย เพราะว่างานศิลปินต้องใช้ศาสตร์ครบสูตร เพราะฉะนั้นเฌอเอมต้องคิดให้ดี ถ้าเฌอเอมไม่ยอมอยู่กับคนทุกประเภท เฌอเอมจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ศาสนาเป็นเพียงรสนิยม ไม่ใช่ชีวิต ไม่ใช่จิตใจ ไม่มีใครให้ชีวิตเรา คนที่ให้ชีวิตเราคือพ่อแม่ คนที่ทำให้เราโตได้คือตัวเราเท่านั้น ถ้ายังคิดแบบนี้นี่คืออุปสรรค เพราะงานของ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเยอะมาก ศาสนาจะทำให้เราเจริญหรือถอยหลัง มันไม่ใช่ มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้ายังติดกับดักตัวเองแบบนี้ มันก็ช่วยไม่ได้ ทั้งนี้เฌอเอมได้พยายามชี้แจงว่าขอโอกาสพูดสักครั้ง เพราะว่าจะไม่มีโอกาสพูดแล้ว อยากให้เพื่อนขึ้นมาถามคำถามให้ แต่ทางณวัฒน์ยืนยันว่าจะไม่มีสิทธิ์เหนือคนอื่น ถ้าวันนี้เฌอเอมบอกไม่อยากประกวด ให้คนอื่นขึ้นแทนได้ไหม ก็ไม่ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วทางเฌอเอมได้บอกว่าขออนุญาตคืนไมค์หลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งมีทั้งฝ่ายที่มองว่าเรื่องของความเชื่อทางศาสนาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเอามากๆ ซึ่งณวัฒน์ไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคล ทั้งที่ผ่านมามีการร้องเรียนประชาธิปไตย และอยากให้รับฟังความเห็นของผู้เข้าประกวดมากกว่านี้ ขณะที่บางส่วนมองว่าเวทีนี้คือของณวัฒน์ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกติกาของกองประกวด ต่อมาได้มีคลิปณวัฒน์ได้สอบถามหมอแพมเปรมิกาเกี่ยวกับการดูดวงของเฌอเอม โดยหมอแพมบอกว่าเฌอเอมเคยดูดวงกับตนมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ วันนี้ที่ไม่ดูก็ไม่เข้าใจหรืออาจจะคนเยอะ ซึ่งทางเฌอเอมได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าเคยดูดวงกับพี่แพมครั้งหนึ่งตอนปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเอมไม่ได้สมัครใจ แต่ก็เลือกทำเพื่อให้ทุกฝ่ายประนีประนอมกัน เอมรู้สึกไม่ดีกับการตัดสินใจของตัวเอง จึงไม่ดูดวงอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้น นอกจากนี้ณวัฒน์ได้ไลฟ์สดตอนหนึ่งว่ามีผู้ใหญ่เลือกแค่สิบคน ตนไม่ได้เลือกเอง แต่น้องบอกว่าไม่ไป น้องทำไม่ได้ ไม่ต้องโยงไปเรื่องศาสนา ที่ตนพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องกิจกรรมที่ผ่านมาไม่เคยเกิดปัญหา แม้กระทั่งมุสลิม เพราะเขาเข้าใจว่าเป็นกิจกรรมถ้าผมมอบหมายให้คุณไปทำงาน หรือลูกค้าให้ไปทำงาน แล้วเป็นสิ่งที่คุณทำไม่ได้ การทำงานมันก็ไม่บรรลุ แล้วบริษัทของตนต้องถูกต่อว่าหรือถูกฟ้องใช่ไหม แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับองค์กรของตน หาคนพร้อมใช้ที่ไม่มีเงื่อนไข คนเข้าใจโลกแบบง่ายๆ สร้างความสำเร็จให้ตัวเองโดยมันสมอง แล้วเอาไปช่วยคนอื่น แล้วผมก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเขาจะตกรอบ เพราะเขายังมีสิทธิ์ ถามว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวไหม ถ้าเรื่องส่วนตัวเป็นสิทธิ์ส่วนตัว ถ้าทำกิจกรรมอยู่ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ผมพูดถึงกิจกรรม ไม่ต้องลากผมไปศาสนาใดๆทั้งสิ้น ผมไม่รู้เลย เขานับถือศาสนาอะไร ผมรู้ว่าเขาดูดวง เขาไปวัด เจอกันครั้งล่าสุดคือเขาดูดวงกันเอง